เราเราคุยกับเพื่อนนะครับว่าแม่ของเขาอะทอเสื่อที่มันเป็นลายพิเศษได้ แต่ว่าวันที่เราเห็นแม่ของเพื่อนกลับมาจากโรงพยาบาลครับ เราคำพูดที่เราคุยกับเพื่อนนะครับว่าถ้าแม่ไม่อยู่แล้วเสื่อจันทบูรลายเนี้ยที่เขาทอเนี่ยมันจะหายไปมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว ชื่ออิสระ ชูภักดีนะครับ เจ้าของแบรนด์กอกกครับ ตอนนี้ทำงานเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์อยู่นะครับ เราเกิดแล้วก็เติบโตที่จันทบุรีนะครับ แล้วก็เห็นขั้นตอนการทำเสื่อมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้สนใจจนวันที่เราคุยกับเพื่อนครับว่า แม่ของเพื่อนนะครับเขาทำเสื่อได้แล้วก็ทอเป็นลายพิเศษนะครับ เราก็คุยกันว่าถ้าแม่ไม่อยู่เสื่อมันจะหายไป จนวันที่เราเริ่มรู้สึกว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันเกิดมาจากวันที่เราเห็นแม่ของเพื่อนเขากลับมาจากโรงพยาบาลในสภาพคนป่วยนะครับคำพูดที่เราเคยคุยกับเพื่อนนะมันก็ดังเข้ามาในความคิดของเราว่าถ้าไม่มีคนทำอ่ะเสื่อมันจะหาย มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราอะลงมาเรียนรู้แล้วก็เข้ามาศึกษาขั้นตอนการทำเสื่อจันทบูรณ์ให้คนได้เห็นว่าจริงๆคนรุ่นใหม่อย่างเราเนี่ยสามารถที่จะมาทำงานที่มันเป็นงานเกี่ยวกับงานภูมิปัญญาท้องถิ่นได้ เราพยายามที่จะสื่อสารนะครับว่ากว่าที่จะมันจะเป็นเสื่อสักผืนนึงเนี่ยมันมีขั้นตอนที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากแล้วก็มีหลายขั้นตอน คือตรงนี้เรามองว่าถ้าพูดถึงเสื่อจันทบูรณ์ทุกคนจะรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของในในฐานะของความเป็นจันทบุรีก็จะรู้สึกว่าเราได้ผูกพันเราใกล้ชิดพ่อกับแม่เราเคยทำมาเรารู้สึกว่าเรามีส่วนร่วมกับสิ่งที่ที่พ่อกับแม่ของเราได้ทำด้วยตรงนี้เรามองว่ามันไม่ใช่แค่อาชีพอะครับมันคือการที่เราใช้ใจ ทำงานแล้วเราก็จะมีความผูกพันกับเสื่อหนึ่งผืน พอเราได้เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของขั้นตอนแล้วก็กระบวนการเนี่ยมันทำให้เราเห็นจุดแข็งของเสื่อจันทบูรณ์ว่ากกจันทบุรีนะครับเขาอยู่ในพื้นที่ริมแม่น้ำนะครับก็เป็นริมอ่าวซึ่งตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่มันเป็นดินน้ำกร่อยนะครับก็จะทำให้ในส่วนของโครงสร้างของเส้นใยของเสื่อเนี่ยจะเหนียวนุ่มแล้วก็มีความเป็นเงามันซึ่งตรงนี้ครับก็จะเป็นแหล่งพื้นที่ที่สามารถปลูกต้นกกได้ดีนะครับพื้นที่ของเราก็จะเป็นในส่วนของกกที่เติบโตทางภูมิศาสตร์ที่เราได้รับรางวัลเป็น GI นะครับซึ่งตรงนี้เราบอกว่าเป็นจุดแข็งแล้วก็เป็นจุดดีที่ทำให้เสื่อของเราเส้นเล็กแล้วก็สามารถที่จะทอได้ละเอียดมากครับ ถ้าเราอยากจะสร้างการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอยากจะสร้างสิ่งใหม่ๆเนี่ยแล้วก็จะอนุรักษ์สิ่งที่มีอยู่เนี่ยมันต้องมีการนำมาใช้งานให้อย่างรู้คุณค่านะครับซึ่งเราก็เอาเสื่อที่ ชุมชนทำเนี่ยนะครับมาออกแบบให้มันเป็นกระเป๋าซึ่งกระเป๋าที่เราใช้เนี่ยมันก็จะเป็นการส่งต่อทางวัฒนธรรม เอ่อมันเหมือนกับการที่เราจะอนุรักษ์สิ่งบางบางสิ่งบางอย่างเอาไว้เนี่ย การใช้งานที่คุ้มค่าที่สุดเนี่ยมันจะเป็นการอนุรักษ์ได้ดีที่สุดนะครับซึ่งตรงเนี้ยเรามองว่าการที่เราต้องพัฒนาในส่วนของเสื่อที่มันเป็นเสื่อปูนอนมาพัฒนาให้มันมีรูปแบบใหม่ในการใช้งานเนี่ย เราจะต้องคำนึงถึงเรื่องของการใช้งานเรื่องของแฟชั่นเรื่องของดีไซน์ที่มันจะต้องดึงดูดแล้วมันจะต้องทำให้คนรู้สึกว่าเสื่อไม่ใช่แค่เสื่อปูนอนปกติแล้วมันคือการใช้งานที่มันสามารถที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วก็เป็นสิ่งที่ร่วมสมัยอะครับ การทำงานที่ผ่านมานะครับเราตั้งใจทำงานทุกชิ้นอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่า ความตั้งใจในทุกขั้นตอนน่ะมันจะส่งผลให้ถึงผลงานที่มันมีคุณภาพตรงนี้เราเชื่อมั่นในเรื่องราวของคุณภาพของสินค้าของเราอยู่แล้วแต่ว่า พอมันมีโอกาสที่ทำให้เราได้ทำงานร่วมกับแบรนด์ดังเนี่ยนะครับรู้สึกว่ามันสามารถทำให้คนได้รู้จักเสื่อจันทบูรณ์มากขึ้นแล้วก็ทำให้คนเห็นภาพลักษณ์ใหม่ที่ไม่ใช่แค่เป็นเสื่อปูนอนแล้วแต่ว่ามันสามารถที่จะไปเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่สามารถที่จะตกแต่งหรือสามารถที่จะสร้างมูลค่าให้กับเสื่อจันทบูรณ์ตรงนี้เรารู้สึกว่ามันคือความภาคภูมิใจครับที่ทำให้ทุกคนได้สามารถสร้างสรรค์สิ่งที่มันมีคุณภาพแล้วเราได้เห็นภาพลักษณ์ใหม่ที่ทุกคนยอมรับแล้วก็เป็นที่รู้จักของเอ่อคนทั่วโลกมากขึ้นนะครับ เราสนุกแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีความท้าทายดีในการที่เราอยากจะสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมานะครับ จริงๆเรามองว่าในเรื่องของการสานต่อเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เราจะต้องช่วยกันอยู่แล้วล่ะงานหัตถกรรมมันเป็นสิ่งที่จะต้องส่งต่อทางภูมิปัญญานะครับแล้วมันก็จะหมดไปในรุ่นต่อรุ่นเราเชื่อว่าในเรื่องของการสานต่อหรือการอนุรักษ์เนี่ยมันจะส่งต่อไปในแต่ละรุ่นแต่ว่ามันอาจจะมีการปรับตัวมีความแตกต่างกันในส่วนของความร่วมสมัยซึ่งตรงนี้ผมมองว่าในส่วนของการที่เราจะสืบสานน่ะมันไม่ใช่แค่การที่เราจะส่งต่อในเรื่องของอาชีพแต่ว่าสิ่งที่เราทำอะมันจะต้องมีการฟื้นฟูขึ้นมาด้วยนะครับมีมีการ พัฒนาแล้วก็มีการทำให้อยู่ได้อย่างเดิม หรืออาจจะต้องมีการพัฒนาให้มันมีรูปแบบที่มันหลากหลายมากขึ้น ช่วยกันดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าไม่ใช่การที่เราใช้ทรัพยากรของธรรมชาติให้มันหมดไป เราจะต้องมีการสร้างทดแทน แล้วก็มีการปลูกเพิ่ม ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นวัตถุดิบหลักที่จะทำให้งานหัตถกรรม หรือว่าสิ่งที่ส่งต่อทางภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเนี่ยมันสามารถที่จะส่งต่อไปในรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปอะครับ สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรารักบ้านแล้วเราผูกพันกับสิ่งที่ที่มีอยู่กว่าที่มันจะเป็นเสื่อเนี่ยมันทำให้เราหวนคิดถึงบ้านแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราได้ทำงานกันมาเนี่ยมันจะมีภาพต่างๆวนเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเราเราอยากกลับบ้านจังเลยเรารู้สึกว่าสิ่งที่มันมีอยู่ที่บ้านของเราอะมีเสน่ห์มันไม่ใช่แค่การทำงานผ่านเสื่อแต่ว่าเราใช้หัวใจในการส่งต่อให้กับคนได้สัมผัสกับงานที่เราทำด้วยครับ พอเราได้เข้ามาทำงานแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของการสื่อสารเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเราพยายามที่จะสื่อสารแล้วก็เล่า story ของเราซึ่งเทคโนโลยีที่เรานำเข้ามาใช้เนี่ยมันก็จะตอบโจทย์กับสิ่งที่เราใช้งานอยู่โดยการที่เราใช้ MacBook เนี่ยครับเครื่องเดียวเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมันครบเลยนะครับถือว่าตรงนี้มันตอบโจทย์กับการทำงานของเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกแบบการนำเสนอข้อมูลต่างๆตรงนี้มันตอบโจทย์แล้วมันก็ทำให้การทำงานของเราอะง่ายมากขึ้น ที่ Advice iStore ก็รู้สึกประทับใจพนักงานเนี่ยก็จะดูแลดีแล้วก็สอบถามเราว่าเราใช้งานแค่ไหนเขาให้คำแนะนำเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออแค่นี้มันมันตอบโจทย์กับเราแล้วนะคือเพื่อนที่สามารถที่จะบอกสิ่งที่ดีๆให้กับเราซึ่งตรงนี้เรารู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะประทับใจในการที่จะเข้าไปใช้บริการ เพื่อนฉันคือ Advice